ห้าโลเนาะ สามสี่ห้าโล
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Hi Speed Fishing Channel นะฮะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มาตกปลาเล่นที่บ่อปลาสด Fishing นะฮะ จังหวัดลำปาง มาตกปลาเล่งเล่นกัน มากับนี่นะครับ เจ้าของทุ่นของเรานะฮะ พ่อโด่ง มาหัดตกปลาเล่งเล่นกันฮะ วันนี้มีเวลาว่างๆครึ่งวัน มาตกเล่นกัน ยังไงก็ ไปติดตามดูกันเลยนะฮะ ครับผม เอ่อ เหยื่อที่ใช้ก็นี่นะฮะ เป็นขนมปังป่นธรรมดาครับ เดี๋ยวนวดนวดนิ่มเอา นะครับ ใส่น้ำใส่น้ำมา
เอากล้อง
เนี่ย
บอกกล้องมันไปชี้ผสม
ก็นี่ดูเนี่ย
ผสมให้เละๆ
ใส่น้ำมาครับ ใส่น้ำมา ผสมให้มันนิ่มๆเลยนะครับ แบบนี้ ใส่น้ำไปให้มันนิ่มๆเละๆแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวเรามันแห้งสักพักนึงก็อาจจะใช้ได้ละ ลอยปลาเล่งนะครับ ดูกันต่อ วันนี้มา ตกลอยนะครับ ในระยะ สี่จุดห้า เป็น balance ลอย ทุ่นนี้ผมใช้ทุ่นของ High Speed นะครับ เป็นทุ่น ดอกอ้อ หางตัน นะครับ ลอยใช้ชิงหน้าประมาณคืบหนึ่ง แปดปอนด์นะฮะ ไม่ต้องใส่ตะกั่วครับ เพราะว่าทุ่นนี้ไม่ค่อยกินตะกั่วสักเท่าไหร่ นะเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ นี่ไป เนาะ
เออมาอยากจับ จับก้อนอาหารนี่ไว้
ขนหนักพอได้เนาะ
ถ้ามันดูดนะมันต้องกว่ามดดอก ใจ ใจไหนยินแดงไง
อุ้ย ได้แล้วครับ เอาวะ ฮะ
น้อย
ยังไม่เหรอ
ยังไงยังสักไข่
นี่ฮะ เข้าปากบนเลยครับ เดี๋ยว
ซอยกวาดเส้นมันยังมากินขนมปังร้อยงั้น ถามมันแบบ
สวิงจะตก
อืม อืม เนี่ยน้ำเหยื่อเลยกับเวลาจอมขนมปังหลอดเงิน
เออลืมไป นะ
อ่า ปลาไหนแน่นอน ปลาไหนแน่นอน
กินห่อกินห่อ
ปลาในกินลอย จบเกม
คิดถึงพวกแน่นเลยอะ
นี่นะครับปลาในกินลอยครับ ย้อนสายด้วยกัน ฟันแล้วก็สายตึงกระจุ่มด้วย แดงเลยกินแต่
จริงของแท้นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
คำลอย ถ้าจอมแต่นาดินปะในกินนะ
ซื้อคาตาเพนแล้วเนาะ ซื้อคาตาเพนมา
จีย้อมง่าย ยังจะขึ้นไฟยังดุยๆ เอามันการมาเด้อไปทับ เนาะสวิงโอ้โหแล้วไง ดำดำเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เย็นไอ้ทิศใจเย็น ไม่สวกไหลมันอยู่
ยอมแต่ละ
เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ปลาเล้งตัวแรกในชีวิต ครับดู เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยนะฮะ เลย เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ฟังได้เลยก็ฟังได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ที่จะวัน
ปลาอะไรครับ
แรงนี่ ปะไหนนี่ก็ แรงนี่
อืมเล้ง ปลาอะ
ส่ง ปลาไม่เป็นปลาส่งนะเป็นปลาเรื่อง
ส่งครับปลาส่ง จากฝีมือประดงห้าผม
วันนี้แหงดีกว่าตัวเลยเฮ้ย จบเกม
เรียบร้อย
โอ้โห โลกว่า
โชว์งานนะฮะ อืม มาเลยครับใช้ทุนเลยครับไหนอวดทุนหน่อย
ไฮสปีดรุ่นใหม่ครับปล่อยปลาแป๊บหนึ่ง
สวยงามครับผมสนใจติดต่อได้นะฮะ นี่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิป นะครับผม นี่ไง
อ๋อ เสียงใส่น้ำคุณ เสียงใส่น้ำ
เออ
เอาละครับ
จีนแดง จีนแดงกับจีนแต่
พี่อ่ะมีก็
จีนแดง
จีนที่ไหนกัน
จีนแดงจีนแต่
กินห่อกินห่อ ตักตักเออตักผาย มา เออยอด อ่าได้มาแล้วครับ ปลา หน่อยปลาหน่อยปลาหน่อย ตุน ตุนกล้องกำซองมาฮะหรอ กำไทยมาฮะหรอ พอด้วยกับเพียง กำมากำ
อ๋อ
เอาตรงตรง
โอเค
ตรงนะ
อืม สุดยอดครับเออ
อันนี้ครับผม ตั้งเหมือนเดิม
แล้วกล้องอันน้อยๆเป็นหรอ
รับแล้วรับสบายแล้ว
เราสบายแล้วบดีแล้วนี่
เป็นไงลูกมั้
รู้กะ ตัวแปลงได้ก็
เป็นยังหรอ
มันเปิดไม่ได้
แบบเข้าเปิดได้
ฮะ
แบบเข้าอยู่
เออใช่เป็นเข้าเข้าคอมได้เปิดไม่ได้
จอรุก็
จอบรู้จอมีหูอยู่
ก็เปิดมาได้มีหูจะได้นะบ่ะ
เออ
งงก่อน
งงเหมือนกัน
งงก่อน
เออ
เออหากะงงอย่างจริงน่ะ ว่ามันเป็นตามห่ออย่างมันนะ
เปิดมาได้มีหูอยู่
เปิดมาได้มีโหสรุปเปิดได้บ่ได้
<laughs>
เออถ้าต่อคอมอ่ะ
มันขึ้น
มันจะแวบมาให้กำ อืมแต่อันน่ะถ้ามาเปิดได้เปิดเติมออก เป็นฟอยล์อ๋อ
ไฟในกล้องก็มี
มีหมด วงจรในกล้องรู้อ่ะแต่ตรงไหนหัววงจรที่มันรั่ว เข้าใจบ่
ไม่แน่นอนนะ
ถ้าลองชาติแล้วเปิดเลยอ่ะ
บ่ได้
ชาติเปิดน่ะ
ชาร์จเข้าแต่เปิดบ่ได้
เอา
นะครับ
ลองแล้ว
โอ้โหตอนนี้สีขาวครับ โตจม
เออ
เปิดประตูนะ มาอีกแล้วครับ
เฮ้ย เบ็ดบ่หอนเลยกูเตีย
ห่อจะได้
โอ้ย
นี่ครับยันดงโดนปลาแล้วไม่รู้ครับ ใหญ่พอได้เลยตัวนี้ ปลาเนี่ยดู
ตัวเล็กเนี่ยปลาส่งเนี่ยมันตัวใหญ่เนี่ย เจ้าปลายังไม่ยังไม่แห้งอ่ะ ดูว่ากล้องต้อง
ห่อห่องามมาสเกิร์ฟนี่
ตัวมันแห้งอ่ะ
ใหญ่แน่นอนแหละ
มันยังจะแห้ง สอง
กล้องต้องอ่ะ
บ่หูปากหรือเปล่าปากนะคะ
มันลูกยืนหน่อยอ่ะ ตู้เอาสวิงปีนี้ สวิงปีนี้ ใจดิ สวิงปีนี้นี่ สวิงฮะเนี่ย เออ
ไหนที่
ข้อละแปดร้อยนะเฮ้ย นี่ไปเลยเด้อ
โอ้โอ้กล้องเรากล้องเรา โอ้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 บาดเราละ ไหน สู้จะไปไหลป่าเอาสวิงจุ่มไว้บ่ได้ปะ ได้เหยื่อมันเข้ามาเอง ครับคือ
อืม ใหญ่ครับ
ตัวนี้บอก
สามโลได้เหรอ
ใหญ่จริง ห้าโลเนาะ สามสี่ห้าโล
อืม
ใหญ่จริง
สวยเลยครับ
โอ้โห
โอ้ยได้นะครับ สวยจริงๆถ่ายรูปอ่ะ
ถ่าย
ฮะ